สวัสดีค่ะเช้าวันศุกร์ที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่แคนเบอร์ราตอนนี้อากาศ นะคะ ห้าองศาค่ะ มันหนาวนะคะ มันหนาวมากแต่ว่าที่เรามาข้างนอกเพราะอะไรที่เรามาตากแดดเพราะอะไรเพราะอยากได้รับวิตามินดี แต่ว่าอยู่ในบ้านก็อุ่นมีฮีตเตอร์แต่ว่าเราอยากมาผิงแดดค่ะ ไม่ดูอะไรอ่ะลูกดูอะไร ดูอะไรคะดูอะไรดูอะไรก็ดูอะไร นี่เนี่ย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 ว้าวว้าว อืม เราอยากมารับแดดค่ะ เอาเอาให้ให้ ให้ ให้ทุกคนเร็วสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะสวยๆลูกสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะงามๆก่อนดู เป็นอะไร
ตามันแยงแดด
ตาแยงแดดแล้วลูก
ไอ้หน้าห้าง
หันหน้ามาทางนี้ด้วยเหรอหันหน้าโอเคเออ อะเย่เย่เย่เย
ไอ้หน้าห้าง
่ อะเย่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  มารับแดดตอนเช้าค่ะพาหลานมารับแดด
โอ้ยสิเบิ่งแดดเนาะ
ถึงแม้อากาศมันจะเย็นแต่ว่าก็อยากได้วิตามินดีเนาะ อืมอยากได้วิตามินดีค่ะ อยู่ในบ้านก็อุ่นดีมีฮีตเตอร์อุ่นแต่ว่า